ค่ะมื้อนี้นนทิยาพาพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี มาตามแนวทางของแม่ดวนนะคะ แม่ดวนงวดที่ผ่านมานนทิยามาตามนะคะ เพิ่นให้แค่สามคู่นะคะหนึ่งในนั้นมีเก้าเจ็ดนะคะปล่อยตั้งแต่ต่องวดนะคะ แม่แล้วก็ถูกอีกคือเก้านะคะ ถูกงวดละร้อยนะคะ งวด งวดนี้ก็ได้ร้อยหนึ่งนะคะสำหรับงวดนี้นะคะให้มาแล้วซื้อไว้แล้วนะคะ เป็นเลขสามตัวหางเดียวนะคะ จะเป็นตัวใดไปเบิ่งไปชมนำกันเลยค่ะ ดอกฟักทอง ดอกฟักทอง ถั่วต้ม กระบก มะกอก พริก เขียดตากแห้งเขียดแห้ง พี่น้องโอ้มีหมดทุกอย่าง <laughs> มะขามสะเดานะคะ ลวกให้แล้ว เป็นดีดีของบ้านบ้านของบ้านเฮานะคะ รางวัลใหญ่ก็มีอยู่กลางตลาดนะคะนะคะ
พญายล้านจุดมาแล้วผมยังทันได้ขายอยู่สามอัน อันนี้น่ายุ่งพญายล้านเอาออกมาพญายล้านมาท่านได้ขายที่โบคันโด
หอยนา
มาแล้วบอก
หอยนา
หอยนาหอยปัง
หอยนาหอยปัง โอ้ยสุดยอดอีเลยพี่น้องพริกถุง ถุงบักใหญ่ถุงละยี่สิบบาท พริก
สามถุงหาสิบได้ค่ะ
ถั่วแตง
ไปจุ่มเฮ็ดจะแดงละ หอยเอาพริกเอาเขียดเอากบ
หอย
บักม่วงบักหอย
มีเขียดมีกบมีเขียดมีกบ
น้อยก็มีเขียดโม่ก็มี หมาก
หกเลยนะ
อืม
อันนี้ให้เจ้าเอิงน่ะ
อืมก็ว่า
เออมันกลับหัว
มันกลับหัว
อืม
แล้วงวดนี้เขียนไว้ตัวใดบัดนี้แม่
วันนี้ว่าท่านเขียนอยู่
บ่
ว่าท่านใด
<laughs> บ่ทันได้แม่นัดบ่ทันฝันบ่
อ่าว่าท่านใดฝันอยู่
นะคะเพิ่นขายมาผลไม้เต็มเลย
ว่าท่านใดฝัน
มะม่วงมะม่วง มีทุกอย่าง ย่าได้มาถ่ายคลิปแม่ดวน เนาะงวดที่ผ่านมาแม่ดวนบอกว่าซื้อไว้แล้วมีสี่ศูนย์ เก้าแปด เก้าเจ็ด มาจริงๆเจ็ดเก้านะคะ
ใช่
นะคะ ได้หลายปานใดแม่
โอ้ได้ร้อยเดียว
<laughs> ร้อยเดียวอีกแล้ว สรุปว่าถูกสามงวดนี่มันบ่
ถึงสองงวดแล้ว
เออสองงวดสรุปว่าถูกสองงวดแล้ว แต่ละงวดนี่ซื้อบ่เกินร้อยแมันบ่แม่
ซื้อกระซ้ำนี่แหละ
อืมอืมซื้อเพราะเป็นสีสันบันเทิงเนาะ ขายของไปนำเงินโชคลาภเนาะแม่เนาะ ถือก็ดีบ่ถือมันจะเป็นทุกข์เนาะ
ซื้อหลายก็บ่ได้
<laughs>
ของเทวดาเนาะ
แม่นค่ะของเทวดา
อืม เออ
แม่เราก็บ่แพงแบ่งปัน แบ่งปัน
บอกหมดทุกคนอยู่แต่เขาบ่เชื่อ
เขาเจ้าซื้อนำบ่นี่
ซื้อแต่อีนี่
บ่ค่ะ
มื้อนี้ว่าฉันบ่ซื้อดอกฉันบ่ออกซั่นเออเออ
ย้านบ่ออก <laughs> หนูก็ยังบ่ซื้อแม่น
มันก็บ่รู้เนาะเออเฮาก็บ่รู้ว่ามันสิออกบ่แม่นบ่
ก็ให้ตั้งแต่ต้นๆคันมันคนซื้อไว้เลยก็สิซื้อได้
อืม
ใกล้ๆเลขออกมันซื้อบ่ได้เลขเก้าเจ็ดเจ็ดเก้าแล้วงวดนี้ฝันบ่แม่ดวนฝันบ่
บ่ฝัน
บ่ทันฝันแล้วสิสิลงทุนตัวใด
สิลงหา
หึ
ห้าศูนย์
งวดว่าหันหนูก็ถามแบบนี้แหละเนาะแม่ว่าบ่ฝันที่ว่าสิซื้อตัวนี้ตัวนี้ว่าซั่นอ๋อ
เออสิไปซื้อห้าศูนย์
กลับตัวใดนะคือหางเดียวบ่
ห้าศูนย์เนาะซื้อ
งวดนี้
ซื้อเลขสามตัวนำเด้อ
ตัวใดคะ
ซื้อเก้าห้าศูนย์
สิซื้อเก้าห้าศูนย์กับห้าศูนย์ส่ำนี้
เออ
แหมคือสิแข็งคักแต่บัดนี้
ซื้อหลายตัว <laughs> แล้วซื้อตัวนั้นแหละท่านบอกตัวใด
บ่ทันบอกอืมเอ้า
สิซื้อซ้ำนี่แหละ
ซื้อส่ำนี้
อืม
ซื้อสลากกินแบ่งไว้ไป
บ่
อืม
สิซื้อตัวไหนก็สิบ่
อันอันแม่ถูกสองงวดซ้อนนี่แม่สนับสนุนแต่เอกชนบ่
ซื้อสิบสอง
อืม
อืม
แต่ว่ารัฐบาลเราต้องถือหกโตเนาะจั่งสิได้รางวัลใหญ่
แม่น ซื้อบ่ซื้อเก้าเจ็ดมันก็มันออกบนมันก็บ่ได้คือเก่าแม่นบ่
แม
เอ่อออกบนมันก็ได้
น ต้องซื้อเอกชนเอา
ก็เลยซื้อสองอย่างซื้อก็ซื้อสองอย่างคือเก่าแหละแต่ว่ามัน
อื ม
ถ้ามันออกบนเราก็บ่ขายได้แล้วออกล่างเราจั่งได้แม่นบ่
แม่นแม่นแม่น
ซื้อรัฐบาลไทยซื้อลิ้นไว้ซื่อๆแหละส่ำนี้แหละเราก็บ่ได้เอาหลายโตดอก
อืม บ่หลายโตลองเบิ่งเนาะ
เออ
เอฟ ซี ลงไปงวดแรกบ่รู้ว่ามีคนซื้อนำบ่ท่านก็ลงตั้งแต่ต่องวดพู้นเนาะ
อืม จ้ะ
ก็นะคะหลักฐานก็ยังอยู่นี่เลยนะคะ แม่ดวนเขาถูกเพิ่นถูกนะคะงวดที่ผ่านมานนทิยามาถามเพิ่นเพิ่นบอกว่ามีสี่ศูนย์ เก้าศูนย์ เก้าเจ็ดนะคะ มาจริงๆเจ็ดเก้านะคะสำหรับงวดนี้เพิ่นว่ามีหางเดียวคือเก้าห้าศูนย์
มันไปซื้อตัวเดียวนี่คิดมากก็เอาซื้อเด้
ตัวเดียว บ่ค่ะคิดมากก็ออกมันบ่เนาะ
ขีดมันสิได้เห็นมันสิได้มันก็ได้ตั่ว
อืมคนมีดวงเนาะแม่เนาะ
เออ
บ่ได้เว้าอิหยังหลายเลย
บ่บ่
อืมสิซื้อเก้าห้าศูนย์ตัวเน้นก็คือห้าศูนย์เน้นบนหรือเน้นล่างเนี่ยห้าศูนย์
ส่ำกันมันซื้อส่ำกัน
น้ำหนักเท่ากันสิลงทุนร้อยหนึ่งคือเก่า
เออ <laughs> ซื้อส่ำกัน
<laughs> เดี๋ยวนี้มันได้ได้ไปนับกีบกุหลาบอีกบ่แม่
บ่
บ่ได้นับมันบ่
มันบ่ออกคือเก่าแม่มันออกเป็นต่างๆเนาะนั่นมันเป็นดอกออกมาแล้วมันก็เหี่ยวแล้วมันก็มีดอกน้อยออกมาอีกเนาะก็เลยบ่ก็เลยนับบ่
อ๋อ อ๋อสรุปว่าถูกสองงวดซ้อนงวดละร้อยงวดละร้อย
บอกพี่น้องเนาะข้างๆเพิ่นก็บ่เชื่อมีแต่ผีบ้าน่ะเออผีบ้าก็ผีบ้ากันเนาะ <laughs> เออ
อืมเฮาบอกยังว่าเฮาบ้าอยู่
เออ
เอางวดนี้บอกตัวนี้สิว่าบ้าอีกบ่เนาะนี่เพิ่นบ่มีดวงเนาะแม่เนาะ
แม่นเขาเจ้าดวงเขาเจ้าสิบ่ถือนำเราเนาะเออ
แม่นดวงก็บ่ถือ
ดวงไผดวงมันคือว่า
อื แม่ดวนแล้วก็ขายหนังต้มอยู่ตลาดกลางดงเนี่ยนะคะ ตลาดกลางดงพิกัดนะคะ ตลาดกลางดงหรือตลาดดงระแนงนะคะอำเภอห้วยเม็กจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะขายทุกมื้อบ่มีวันหยุดมันบ่แม่
จ้าขายซุมื้อ
นะคะ นะคะ แล้วก็ขายอยู่นี่นะคะ นนทิยาจะ
ได้ ได้สองคนที่ว่ามือหมูออกว่างานได้สองคนยายเพิ่นก็ว่าเพิ่นบ่เชื่อเจ้าไปบอกเพิ่นนั่นบ่
อ๋อ อืมแม่
หนังต้มจ้าซิมได้
แม่ย่างแม่ย่างบ่ซื้อ สรุปว่าถือสองคนร้านค้าข้างๆกันค่ะ แล้วนนทิยาจะลอกใส่กระดาษให้จะอยู่ขวางหน้าร้านเพิ่นบ่ได้เพิ่นขายของนะคะนะคะเราจะถอยออกมานะคะ
คนหลายก็อยู่ยาก หนังแค่นะ ต้มจ้าหนังต้ม
สรุปว่าแนวทางของแม่ดวนนะคะ แม่ดวนว่ามีซ้ำนี่นะคะ เป็นเก้าห้าศูนย์นะคะสองตัวก็คือห้าศูนย์นะคะ แม่แล้วบอกว่าน้ำหนักพอกันนะคะ ซื้อบนล่างนะคะ เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะ นะคะ ถูกสองงวดซ้อนแล้วนะคะ นะคะ งวดนี้ได้เอาเลขไปเสี่ยงบ่แม่
บ่มีเสี่ยงบ่เป็นเลยซื้อแล้วก็แล้วเลยเสี่ยงบ่
บ่เสี่ยง ซื้อแล้วมันมันถือกับบ่ฝันแมันบ่
แม่น
อืมคันคันซื้อไว้แล้วคันฝันดีก็ต้องได้เพิ่มเนาะอันนี้เงียบๆไปเลยแม่นบ่ อืมแปลกเนาะซื้อเลขถือโตกับบ่ฝัน
บ่ฝัน
อืม
ว่ามักแล้วก็ซื้อเอาเลย
แล้วตอนงวดนี้ซื้อไว้ไป ที่ที่ให้หนูเนี่ยซื้อไว้ซื้อไว้แล้วอืม
ซื้อ
ทุกครั้งแม่จะซื้อต่องวดมันก็ซื้อได้เนาะถ้าเราไปรอใกล้ๆมันบ่ได้เนาะซื้อบ่ได้
ก็บ่ได้ หนังต้มจ้านะ
นะคะแม่เลาว่าเลาซื้อ
ว่ามักก็ซื้อเอาเลย
จ้าซื้อไว้เลยนะคะถ้าไกลมือมาอั้นก็ซื้อบ่ได้นะคะ
งวดก่อนนั้นว่าบ่ฝันก็ฝันอยู่ดอกว่าฝันเห็นยาย ยายเพิ่นเสียเนาะงวดก่อนนะงวดว่าหันนะเก้าเจ็ดเจ็ดเก้า
ค่ะ ค่ะ
ฝันเห็นยายก็เห็นอยู่ลางๆไกลๆดอก
อื
ก็เลยว่า
ม
เลยคิดในใจตื่นขึ้นมาเลยคิดในใจ ซื้อเลขอายุยายบ่ฝันเห็นยาย
ค่ะ
อืม ก็เลยซื้ออายุยาย เจ็ดเก้า
อืมเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดอืม อ่าคนที่ถือก็บ่ยากเนาะ <chuckles> บ่ได้ไปซื้ออิหยัง
คนก็บ่ได้บอกว่าซื้อเลขเด้อซื้ออันนี้อันนั้นแต่คนก็บ่เห็นเดียวเห็นแต่คนซื้อ
อืม
ตื่นขึ้นมาก็เลย
จ้ะ
ตื่นขึ้นมาก็เลยว่ามักก็เลยซื้อเอา
จ้ะ
เออ
บ่ได้ซื้อบ่ได้ฝันคักฝันแน่
เออ
คนที่ถูกเนาะซื้อจั่งใดก็ถูก
เออบ่ได้ว่าบอกตัวนี้ตัวนั้น
เพิ่นฝันเห็นเพิ่นก็ไปออกอายุเพิ่น
เฮาก็นึกเอาคิดพ้อเอาซื่อๆ
จ้าเพิ่นฝันแล้วเพิ่นสิซื้อไว้ลงทุนไว้เลยนะคะ สรุปว่างวดนี้มีส่ำนี้เด้อค่ะสามตัวหางเดียว จะมืดจักหน่อยนะคะเก้าห้าศูนย์ตัดให้แล้วห้าศูนย์เพิ่นบอกว่าซื้อบนล่างนะคะ เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะ
เพื่อนไปซื้อเพื่อนไปซื้อของ
นะคะ
งวดก่อนแม่วาดก็บอกเจ็ดเก้า
บอกอยู่ หนูคงบ่ได้ลงให้แล้วหนูลงแต่หกเจ็ดเก้าเจ็ดหนูบ่ได้ลงนะคะอ่าผู้ใดอยากอยากอยากอุดหนุนแม่แม่ดวนก็มาเด้อค่ะเพิ่นอยู่ตลาดกลางดงนะคะเพิ่นบ่ค่อยหยุดนะคะมาทุกมื้อนะคะอ่าอยากอุดหนุนเพิ่นนะคะนะคะวันนี้ก็ให้แม่ถูกเลขสามโตเด้อค่ะเด้อที่เอามาแบ่งปัน เอฟ ซี ถ้า เอฟ ซี โชคดีถ้าเพิ่นอยากซอยค่าน้ำค่าไฟก็ติดต่อนนทิยามานะคะศูนย์
จ้าแม่น
เก้า แปด หนึ่ง เก้า เจ็ด หนึ่ง เก้า สาม สี่นะคะอยากอุดหนุนแม่อยากซอยค่าน้ำค่าไฟเดี๋ยวนนทิยานำส่งให้ทุกบาททุกสตางค์ถึงมือแน่นอนนะคะเราก็มาลุ้นนำกันว่างวดนี้แม่เราจะโชคดีอีกบ่นะคะให้มาแค่ครั้งเดียวนะคะให้ เอฟ ซี โชคดีส่งหมานกันแนวทางของแม่ดวนนะคะ
ก็เด้อเลขสามตัว
สามตัวนี้ดังเลยเนาะบ่ได้แต่ว่าตัวเดียวกันก็หน้ามอนหน้ามอนบนไว้เด้
ติ
ถ้าออกตัวนี้แล้วสิล่ำแก้บน
ติ
<laughs> ตัวเดียวกันจักเล่ามาจังใด
เพิ่นบน
สน
เพิ่นบนไว้เลย
เล่าเล่าบนเล่าว่าคันถือเราสิล่ำอยู่กลางตลาด <laughs> ตัวเดียวกันก็ก็ของแม่แม่เล่าเว้าอยู่ว่าหั่น